สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SiamWarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้ เราจะวิเคราะห์สถานการณ์ที่อิหร่านไม่ถอยและงัดกำลังทหารเต็มรูปแบบส่งสัญญาณท้าทายไปยังสหรัฐอเมริกาอย่างชัดเจนการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพแต่คือการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ว่าความพร้อมรบของอิหร่านได้ก้าวสู่ระดับที่สามารถตอบโต้แรงกดดันจาก มหาอำนาจ ได้ในหลายมิติ
This is the latest model, highly advanced and reliable.
ทั้งการทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลการใช้โดรนโจมตีความแม่นยำสูง
Impressive. What about its range? Over 500 kilometers.
และการเอสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อนมากขึ้นสหรัฐในฐานะผู้เล่นหลักของโลกต้องอ่านเกมนี้อย่างระมัดระวังเพราะทุกการเคลื่อนไหวในตะวันออกกลางส่งผลต่อสมดุลอำนาจเสถียรภาพของพันธมิตรและเส้นทางพลังงานโลกขณะที่อิหร่านใช้การรวมพลังทางทหารเป็นเครื่องมือยืนยันอธิปไตยและสร้างแรงยับยั้งความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นจึงไม่ใช่แค่การเผชิญหน้าของสองประเทศ
Very effective.
แต่เป็นภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในระบบความมั่นคงโลกที่เทคโนโลยีและยุทธศาสตร์กำลังกำหนดทิศทางใหม่อย่างเงียบงัน อิหร่านแสดงจุดยืนแข็งกร้าวด้วยการระดมกำลังทหารเต็มรูปแบบทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศเป็นภาพสะท้อนของการปรับยุทธศาสตร์ความมั่นคงที่ลึกซึ้งและต่อเนื่องยาวนานไม่ใช่การตัดสินใจฉับพลันแต่เป็นผลรวมของแรงกดดันทางการเมืองเศรษฐกิจและความมั่นคงจากภายนอกที่ทับซ้อนกันมาหลายทศวรรษการระดมกำลังในมิติทางบกแสดงออกผ่านการฝึกซ้อมขนาดใหญ่การเคลื่อนย้ายกองกำลังและยุทโธปกรณ์หนักการเพิ่มความพร้อมของหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วและการเสริมขีดความสามารถของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติที่มีบทบาทสำคัญต่อโครงสร้างอำนาจรัฐการ นึกในภูมิประเทศหลากหลายตั้งแต่พื้นที่ทะเลทรายภูเขาไปจนถึงเขตเมืองสะท้อนความตั้งใจในการเตรียมรับมือสถานการณ์ความขัดแย้งหลายรูปแบบพร้อมกันทั้งการป้องกันการรุกรานโดยตรงและการทำสงครามแบบไม่สมมาตรที่อาศัยความยืดหยุ่นและการกระจายกำลังในมิติทางทะเลอิหร่านให้ความสำคัญกับการควบคุมและการยับยั้งในอ่าวเปอร์เซียและช่องแคบฮอร์มุซซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของพลังงานโลกการเพิ่มจำนวนเรือเร็วติดอาวุธการทดสอบระบบทุ่นระเบิดทางทะเลการพัฒนาขีปนาวุธต่อต้านเรือและการฝึกปฏิบัติการร่วมระหว่างกองทัพเรือปกติกับหน่วยเฉพาะ กิจเป็นการส่งสัญญาณว่าพื้นที่ทางทะเลนี้สามารถถูกทำให้ไม่เสถียรได้หากผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของอิหร่านถูกคุกคามขณะเดียวกันมิติทางอากาศสะท้อนผ่านการยกระดับระบบป้องกันภัยทางอากาศหลายชั้นการผสานเรดาร์การสั่งการและควบคุมที่เชื่อมโยงกันทั่วประเทศการปรับปรุงฝูงบินรบและการพัฒนาโดรนทั้งเพื่อการลาดตระเวนและการโจมตีระยะไกลซึ่งช่วยลดข้อจำกัดด้านการเข้าถึงเทคโนโลยีจากภายนอกและเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องการระดมกำลังเต็มรูปแบบยังเกี่ยวข้องกับการระดมทรัพยากรของรัฐและสังคมการเน้นบทบาทของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในการเร่งการผลิตและการทดแทนการนำเข้าการพัฒนาห่วงโซ่อุปทานที่พึ่งพาตนเองและการฝึกกำลังสำรองที่สามารถถูกเรียกใช้งานได้รวดเร็วสิ่งเหล่านี้สร้างความลึกเชิงยุทธศาสตร์และความทนทานต่อแรงกดดันระยะยาวการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญการประกาศความพร้อมผ่านสื่อการเผยแพร่ภาพการทดสอบอาวุธและการฝึกซ้อมการใช้ถ้อยคำที่หนักแน่นของผู้นำและการกำหนดจังหวะเวลาให้สอดคล้องกับบริบทการเมืองระหว่างประเทศล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการส่งสัญญาณยับยั้งที่มุ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามคำนวณต่อ ต้นทุนความเสี่ยงใหม่การระดมกำลังดังกล่าวยังสะท้อนการผสานแนวคิดการป้องกันเชิงลึกกับการป้องกันเชิงรุกในระดับยุทธศาสตร์ โดยอิหร่านพยายามทำให้การโจมตีต่อโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของตนมีต้นทุนสูงผ่านการกระจายฐานการเสริมความแข็งแรงของที่ตั้งและการเตรียมความสามารถในการตอบโต้แบบหลายเวกเตอร์พร้อมกันความพร้อมรบที่ครอบคลุมนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงกองกำลังประจำการแต่รวมถึงเครือข่ายพันธมิตรและกลุ่มที่มีความสอดคล้องทางผลประโยชน์ในภูมิภาคซึ่งขยายขอบเขตของการยับยั้งจากระดับรัฐสู่ระดับภูมิภาคการฝึกและการประสานง หานอในรูปแบบต่างๆเพิ่มความซับซ้อนให้กับสภาพแวดล้อมความมั่นคงทำให้การประเมินสถานการณ์ของฝ่ายตรงข้ามยากขึ้นการระดมกำลังเต็มรูปแบบยังเชื่อมโยงกับมิติไซเบอร์และอิเล็กทรอนิกส์การปกป้องโครงข่ายสื่อสารการรบกวนระบบนำวิถีและการข่าวกรองของฝ่ายตรงข้ามและการรักษาความต่อเนื่องของการบังคับบัญชาในสภาวะกดดันสูงล้วนเป็นองค์ประกอบที่ทำให้การป้องกันมีความครบถ้วนมากขึ้นภายในประเทศการแสดงความพร้อมรบช่วยเสริมความชอบธรรมและการรวมศูนย์อำนาจของรัฐสร้างความรู้สึกมั่นคงและการระดมสนับสนุนจากสังคมในขณะที่ภายนอกเป็นการกำหนดกรอบการรับรู้ว่าการใช้กำลังต่ออิหร่านจะไม่เป็นกระบวนการที่รวดเร็วหรือไร้ต้นทุนการระดมกำลังยังสะท้อนการเรียนรู้จากประสบการณ์ความขัดแย้งร่วมสมัยในภูมิภาคการปรับตัวต่อเทคโนโลยีราคาประหยัดแต่มีประสิทธิภาพการเน้นความยืดหยุ่นและการกระจายความเสี่ยงและการบูรณาการข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์การเคลื่อนไหวเหล่านี้เมื่อรวมกันทำให้ภาพรวมของการระดมกำลังเต็มรูปแบบเป็นทั้งเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์และการสื่อสารเชิงอำนาจที่มีหลายชั้นความหมายโดยมีผลต่อการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ของผู้เล่นอื่นๆในระบบความมั่นคงตะวันออกกลางและระดับโลกการดำรงอยู่ของความพร้อมรบอย่างต่อเนื่องทำให้เส้นแบ่งระหว่างภาวะสันติภาพและความตึงเครียดพร่าเลือนการปฏิบัติการในยามปกติถูกยกระดับให้ใกล้เคียงกับภาวะวิกฤตมากขึ้นซึ่งส่งผลต่อจังหวะการทูตการทหารและเศรษฐกิจระหว่างประเทศและทำให้การรับรู้ความเสี่ยงกลายเป็นปัจจัยกำหนดพฤติกรรมของรัฐต่างๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่อิหร่านส่งถึงสหรัฐอเมริกามุ่งเน้นการยับยั้งและการสร้างสมดุลอำนาจในตะวันออกกลางเป็นกระบวนการสื่อสารอำนาจที่ซับซ้อนและหลายชั้น โดยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการประกาศทางการเมืองหรือการแสดงแสนยานุภาพเพียงครั้งคราวแต่เป็นการจัดวางท่าทีอย่างต่อเนื่องให้ฝ่ายตรงข้ามรับรู้ถึงต้นทุนความเสี่ยงและความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นหากเลือกใช้กำลังการยับยั้งในบริบทนี้ตั้งอยู่บนแนวคิดว่าความสามารถในการตอบโต้ต้องน่าเชื่อถือสามารถเกิดขึ้นได้จริงและมีผลกระทบที่กว้างพอจะเปลี่ยนการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ ของสหรัฐอิหร่านจึงผสานการสื่อสารทั้งเชิงรูปธรรมและเชิงสัญลักษณ์ตั้งแต่การทดสอบขีดความสามารถทางทหารการฝึกซ้อมพร้อมรบการประกาศจุดยืนของผู้นำไปจนถึงการกำหนดจังหวะเวลาให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ระดับโลกการสร้างสมดุลอำนาจไม่ได้หมายถึงการเทียบเท่าทางกำลังแบบสมมาตรกับสหรัฐแต่เป็นการทำให้การครอบงำของฝ่ายเดียวลดลงผ่านเครื่องมือที่เหมาะสมกับบริบทภูมิภาคอิหร่านใช้แนวคิดการยับยั้งแบบไม่สมมาตรเพื่อชดเชยความเหลื่อมล้ำด้านเทคโนโลยีและทรัพยากรโดยมุ่งสร้างเครือข่ายความสามารถที่กระจายตัวยืดหยุ่นและยากต่อ การทำลายพร้อมกันการควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างอ่าวเปอร์เซียและช่องแคบฮอร์มุซเป็นองค์ประกอบสำคัญของสัญญาณนี้เพราะเป็นจุดตัดของผลประโยชน์พลังงานและการค้าระหว่างประเทศการแสดงความสามารถในการทำให้เส้นทางดังกล่าวไม่มั่นคงได้ในเวลาอันสั้นเป็นการเพิ่มอำนาจต่อรองและแรงยับยั้งต่อการใช้กำลังโดยตรงในมิติการรับรู้อิหร่านพยายามทำให้สหรัฐเห็นว่าการเผชิญหน้าจะไม่จำกัดวงหรือจบลงอย่างรวดเร็วแต่มีแนวโน้มขยายตัวและกระทบต่อพันธมิตรและผลประโยชน์ในหลายพื้นที่การสื่อสารนี้สะท้อนผ่านการเน้นความพร้อมในการตอบโต้ หลายเวกเตอร์ทั้งทางบกทางทะเลทางอากาศและมิติใหม่อย่างไซเบอร์และอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเพิ่มความซับซ้อนให้กับการวางแผนของฝ่ายตรงข้ามการยับยั้งยังเชื่อมโยงกับการสร้างความคลุมเครือเชิงยุทธศาสตร์การไม่เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดของขีดความสามารถทำให้การคาดการณ์ของสหรัฐเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนความคลุมเครือนี้ทำหน้าที่เพิ่มต้นทุนทางจิตวิทยาและการเมืองเพราะการตัดสินใจใดๆต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่ไม่อาจประเมินได้อย่างแม่นยำในขณะเดียวกันการส่งสัญญาณที่ชัดเจนในบางจุดเช่นเส้นแดงด้านอธิปไตยหรือโครงสร้างภพ พื้นฐานสำคัญทำให้กรอบการยับยั้งมีความน่าเชื่อถือและไม่ถูกมองว่าเป็นเพียงวาทกรรมการสร้างสมดุลอำนาจยังอาศัยการเชื่อมโยงระดับภูมิภาคอิหร่านใช้บทบาทของพันธมิตรและกลุ่มที่มีผลประโยชน์ร่วมกันเพื่อขยายขอบเขตของแรงยับยั้งทำให้การเผชิญหน้ากับอิหร่านมีมิติภูมิภาคมากกว่าการปะทะแบบรัฐต่อรัฐเพียงลำพัง สิ่งนี้ส่งผลให้สหรัฐต้องคำนึงถึงผลกระทบลูกโซ่ต่อเสถียรภาพของภูมิภาคความปลอดภัยของฐานทัพและความมั่นคงของพันธมิตรการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ยังทำงานควบคู่กับการทูตเชิงบังคับอิหร่านใช้การแสดงกำลังเป็นฉากหลัง ของการเจรจาเพื่อยกระดับตำแหน่งต่อรองและลดแรงกดดันฝ่ายเดียวการสร้างภาพความพร้อมรบอย่างต่อเนื่องทำให้ทางเลือกทางการเมืองของสหรัฐถูกจำกัดอยู่ในกรอบที่ต้องพิจารณาความเสี่ยงด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจไปพร้อมกันการยับยั้งในรูปแบบนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนการข่มขู่เพียงอย่างเดียวแต่รวมถึงการแสดงความยืดหยุ่นและการควบคุมสถานการณ์เพื่อหลีกเลี่ยงการยกระดับที่ไม่ตั้งใจการรักษาสมดุลระหว่างความแข็งกร้าวและการคุมเกมเป็นหัวใจของสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ดังกล่าวในเชิงโครงสร้างการสร้างสมดุลอำนาจของอิหร่านสะท้อนการเปล นี่ยนผ่านของภูมิภาคที่ผู้เล่นระดับกลางสามารถใช้เทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมเพื่อลดช่องว่างกับมหาอำนาจการรับรู้ของสหรัฐต่อภูมิภาคจึงต้องปรับจากการครอบงำไปสู่การบริหารความเสี่ยงและการยับยั้งซึ่งกันและกัน สัญญาณที่ถูกส่งออกไปอย่างต่อเนื่องทำให้สภาพแวดล้อมความมั่นคงมีความเปราะบางและตึงเครียดในระดับที่ควบคุมได้ โดยที่การคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ของทุกฝ่ายถูกกำหนดด้วยต้นทุนและความเสี่ยงมากกว่าความได้เปรียบฝ่ายเดียว บทบาทของเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่เช่นขีปนาวุธโดรนและระบบป้องกันภัยทางอากาศกลายเป็นแกนกลางของยุทธศาสตร์ความมั่นคงอิหร่านในการยกระดับอำนาจการยับยั้งและเพิ่มความซับซ้อนให้กับสมดุลกำลังในตะวันออกกลางขีปนาวุธถูกพัฒนาให้ครอบคลุมตั้งแต่พิสัยใกล้จนถึงพิสัยไกลมีความแม่นยำสูงขึ้นใช้ระบบนำวิถีผสมผสานและสามารถติดหัวรบหลากหลายรูปแบบซึ่งทำให้อิหร่านสามารถคุกคามเป้าหมายทางทหารโครงสร้างพื้นฐานและฐานที่มั่นของฝ่ายตรงข้ามได้ในวงกว้างโดยไม่ต้องพึ่งกำลังทางอากาศแบบดั้งเดิมการทดสอบและการนำขีปนาวุธเข้าประจักษ์ มการไม่เพียงเป็นการเพิ่มขีดความสามารถเชิงปฏิบัติการ แต่ยังเป็นการสื่อสารเชิงสัญญาณถึงความพร้อมในการตอบโต้ที่จับต้องได้และยากต่อการสกัดกั้นทั้งหมดพร้อมกันโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับมีบทบาทสำคัญในฐานะตัวคูณกำลังที่ต้นทุนต่ำแต่มีประสิทธิภาพสูงใช้ได้ทั้งภารกิจลาดตระเวนการรวบรวมข่าวกรองการชี้เป้าและการโจมตีเชิงแม่นยำโดรนช่วยลดความเสี่ยงต่อกำลังพลเพิ่มความต่อเนื่องของการปฏิบัติการและเปิดโอกาสให้เกิดการโจมตีแบบอิ่มตัวที่สามารถท้าทายระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามการผสานโดรนเข้ากับขีปนาวุธสร้างมิติการโจมตีหลายชั้นทำให้การป้องกันต้องรับมือกับภัยคุกคามที่มาจากทิศทางระดับความสูงและรูปแบบที่แตกต่างกันระบบป้องกันภัยทางอากาศเป็นอีกเสาหลักที่สะท้อนการปรับตัวเชิงเทคโนโลยีอิหร่านลงทุนในระบบหลายชั้นที่รวมเรดาร์ระยะไกลระบบตรวจจับแบบพาสซีฟการสั่งการและควบคุมที่เชื่อมโยงเป็นเครือข่ายและขีปนาวุธสกัดกั้นหลากหลายพิสัยความสามารถในการตรวจจับและตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศช่วยเพิ่มความอยู่รอดของโครงสร้างพื้นฐานและกำลังรบลดความได้เปรียบของการโจมตีเชิงป้องปรามจากฝ่ายตรงข้ามเทคโนโลยีเหล่านี้ยังเชื่อมโยงกับ สงครามอิเล็กทรอนิกส์และไซเบอร์การรบกวนสัญญาณการปิดกั้นระบบนำวิถีและการปกป้องเครือข่ายสื่อสารทำให้สนามรบมีความซับซ้อนยิ่งขึ้นและลดประสิทธิภาพของอาวุธไฮเทคของฝ่ายตรงข้ามการพึ่งพาการพัฒนาในประเทศและการดัดแปลงเทคโนโลยีช่วยให้อิหร่านลดข้อจำกัดจากการคว่ำบาตรและสร้างความยืดหยุ่นในห่วงโซ่อุปทานด้านการทหารเทคโนโลยีสมัยใหม่ยังส่งผลต่อรูปแบบการวางกำลังและการวางแผนยุทธศาสตร์การกระจายฐานยิงการเคลื่อนย้ายที่รวดเร็วและการใช้แพลตฟอร์มเคลื่อนที่ทำให้การตรวจจับและการทำลายล่วงหน้าทำได้ยากขึ้นการผสานข้อมูล และข่าวกรองแบบเรียลไทม์เข้ากับระบบอาวุธเพิ่มความแม่นยำและความเร็วในการตัดสินใจลดวงจรการตอบสนองและเพิ่มความได้เปรียบเชิงเวลาบทบาทของเทคโนโลยีไม่ได้จำกัดอยู่ที่การรบโดยตรงแต่ขยายไปสู่การสร้างอิทธิพลเชิงการรับรู้การเผยแพร่ภาพการทดสอบและการใช้งานจริงผ่านสื่อสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาและการเมืองทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องประเมินความเสี่ยงใหม่เทคโนโลยีราคาประหยัดแต่มีประสิทธิภาพยังเปิดโอกาสให้เกิดการยับยั้งแบบไม่สมมาตรซึ่งลดช่องว่างระหว่างรัฐที่มีทรัพยากรแตกต่างกันอย่างมากในระดับภูมิภาคการแพร่กระจายของเทคโนโลยีเหล่านี้เปลี่ยนภูมิทัศน์ความมั่นคงทำให้การพึ่งพาอำนาจทางอากาศแบบดั้งเดิมเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอและเพิ่มความสำคัญของการป้องกันเชิงลึกและการบูรณาการข้ามมิติเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่จึงไม่ใช่เพียงเครื่องมือแต่เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมเชิงยุทธศาสตร์การคำนวณต้นทุนความเสี่ยงและรูปแบบการยับยั้งที่กำลังหล่อหลอมความตึงเครียดและดุลอำนาจในตะวันออกกลางอย่างต่อเนื่อง ผลกระทบต่อเสถียรภาพภูมิภาคความมั่นคงด้านพลังงานและการเมืองโลกจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับสหรัฐอเมริกามีลักษณะเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่และยากต่อการแยกพิจารณาเป็นส่วนๆเสถียรภาพของตะวันออกกลางถูกสั่นคลอนจากการที่ภูมิภาคนี้เป็นศูนย์รวมของผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ฐานทัพทหารเส้นทางคมนาคมทางทะเลและทรัพยากรพลังงานเมื่ออิหร่านแสดงความพร้อมทางทหารอย่างแข็งกร้าวความเสี่ยงของการเผชิญหน้าโดยตรงหรือการปะทะทางอ้อมผ่านตัวแทนย่อมเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องปรับท่าทีด้านความมั่นคงเท มีงบประมาณทางทหารและกระชับความสัมพันธ์กับมหาอำนาจภายนอก ซึ่งยิ่งทำให้ภูมิภาคเข้าสู่วงจรการแข่งขันด้านอาวุธและการยับยั้งซึ่งกันและกันความไม่ไว้วางใจระหว่างรัฐเพิ่มขึ้นและลดพื้นที่ของความร่วมมือด้านความมั่นคงร่วมกันในมิติของความมั่นคงด้านพลังงานอ่าวเปอร์เซียและช่องแคบฮอร์มุซเป็นจุดคอขวดที่มีสัดส่วนการขนส่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของโลกจำนวนมาก ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นทำให้ตลาดพลังงานมีความผันผวนราคาน้ำมันตอบสนองต่อการรับรู้ความเสี่ยงทันทีแม้ยังไม่มีการหยุดชะงักจริงการประกันภัยการขนส่งทางทะเล มีต้นทุนสูงขึ้นสายเดินเรือและประเทศผู้นำเข้าพลังงานต้องเตรียมแผนสำรองส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในวงกว้างโดยเฉพาะประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าพลังงานอย่างหนักความไม่แน่นอนด้านพลังงานยังเชื่อมโยงกับเงินเฟ้อการเติบโตทางเศรษฐกิจและเสถียรภาพทางสังคมในหลายประเทศ ทำให้ความตึงเครียดทางทหารในภูมิภาคหนึ่งสามารถขยายผลไปไกลกว่าขอบเขตภูมิศาสตร์เดิมในเชิงการเมืองโลกสถานการณ์นี้สะท้อนการเปลี่ยนผ่านของระบบระหว่างประเทศที่อำนาจไม่ได้กระจุกตัวอยู่กับมหาอำนาจเพียงไม่กี่ประเทศ การที่อิหร่านสามารถสร้างแรงกดดันและอำนาจต่อรองต่อสหรัฐได้ในระดับหนึ่งทำให้รัฐอื่นๆมองเห็นแบบอย่างของการใช้ยุทธศาสตร์ผสมผสานเพื่อถ่วงดุลอำนาจความขัดแย้งนี้ยังเป็นเวทีแข่งขันอิทธิพลของมหาอำนาจอื่นที่มีผลประโยชน์ในภูมิภาคทั้งในด้านการทูตการทหารและเศรษฐกิจส่งผลให้ตะวันออกกลางกลายเป็นจุดตัดของการแข่งขันเชิงโครงสร้างในระดับโลก การแบ่งขั้วทางการเมืองระหว่างประเทศทวีความชัดเจนขึ้นผ่านการสนับสนุนหรือการคัดค้านท่าทีของฝ่ายต่างๆในสถาบันระหว่างประเทศการใช้มาตรการคว่ำบาตรและการตอบโต้ทางเศรษฐกิจทำให้ระบบการค้าและการเงินโลกมีความตึงเครียดและแตกเป็นสิ่งเสี่ยงมากขึ้นเสถียรภาพของภูมิภาคยังได้รับผลกระทบจากมิติภายในประเทศของรัฐต่างๆความตึงเครียดภายนอกถูกนำมาใช้ในทางการเมืองภายในเพื่อสร้างความชอบธรรมเสริมความเป็นเอกภาพหรือเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจและสังคมซึ่งอาจเพิ่มความแข็งกร้าวของนโยบายและลดความยืดหยุ่นในการประนีประนอมระดับการคาดการณ์ได้ของสถานการณ์ลดลงเพราะการตัดสินใจถูกกำหนดด้วยแรงกดดันทางการเมืองและการรับรู้ของสาธารณชนมากขึ้น ในขณะเดียวกันความเสี่ยงของความผิดพลาดในการคำนวณหรือการยกระดับโดยไม่ตั้งใจเพิ่มขึ้นจากการที่ นักกองกำลังหลายฝ่ายปฏิบัติการใกล้ชิดกันในพื้นที่จำกัดสำหรับตลาดโลกและการเมืองระหว่างประเทศผลกระทบไม่ได้จำกัดอยู่ที่พลังงานเท่านั้นแต่รวมถึงเส้นทางการค้าการลงทุนและความเชื่อมั่นของนักลงทุนความไม่แน่นอนด้านความมั่นคงทำให้เงินทุนไหลเข้าสินทรัพย์ปลอดภัยลดการลงทุนในภูมิภาคที่มีความเสี่ยงและส่งผลต่อการเติบโตในระยะยาวการกำหนดนโยบายของประเทศต่างๆต้องเผชิญกับข้อจำกัดมากขึ้นเพราะต้องคำนึงถึงปัจจัยความมั่นคงระหว่างประเทศควบคู่กับเป้าหมายภายในการเมืองโลกจึงถูกกำหนดด้วยการบริหารความเสี่ยงมากกว่าการ แสวงหาความร่วมมือเชิงบวกสถานการณ์ดังกล่าวยังท้าทายบทบาทของสถาบันพหุภาคีในการจัดการความขัดแย้งเนื่องจากความเห็นที่แตกต่างของมหาอำนาจทำให้การตัดสินใจร่วมกันเป็นไปได้ยากความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับสหรัฐจึงไม่ได้เป็นเพียงปัญหาทวิภาคีแต่เป็นตัวเร่งให้เห็นความเปราะบางของโครงสร้างความมั่นคงโลกการเชื่อมโยงระหว่างเสถียรภาพภูมิภาคพลังงานและการเมืองโลกทำให้ทุกการเคลื่อนไหวในตะวันออกกลางมีในต่อทิศทางของระบบระหว่างประเทศและการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ของรัฐทั่วโลก